สวัสดีครับ วันนี้บักฮวกซอยยับๆ นะครับผม มื้อนี้เฮามากินซอยจุ๊ครับผม นี่ครับ นี่มีตับสดๆ นะครับ แล้วก็มีก้อยพร้อมครับ แล้วก็มีแจ่วเพี้ยขมๆ ครับผม ไปครับผม ซอยยับๆ ไปนำกันครับผม ซอยยับๆ ไปนำกันครับ นี่ก็วันพระนะครับผม ซื้อมื้อวานนี้ นี่ใส่ตับก่อนเลย ตับกับเนื้อนี่ครับ นี่ตับกับเนื้อสดๆ ไปครับ อื้อหือ อื้อหือ ก้อยยับๆ เลยครับ พริกสดๆ อื้อหือ สุดยอด นี่ครับ ไปครับผม ซอยยับๆ ไปนำกันครับ อื้อหือ ต้นหอมครับ ต้นหอม ลองก้อยเลยครับ ก้อยสดๆ อื้อหือ เอา ไอ้คุยก้อยอีกครับ ครับ อื้อหือ ถ่ายอยู่รีสอร์ทสวนเราครับผม ถ่ายข้างหลัง นี่ล่ะบรรยากาศยามเช้าๆ ครับผม ประมาณ 9 โมง ประมาณนี้ ก้อยสุดยอดเลยครับ ก้อยเองครับผม อื้อหือ โอ้ ก้อยสุดยอด ซอยยับๆ ดีครับ ขมอ่ำหล่ำครับ สุดยอด ดีแท้ครับผม นะครับ มันเป็นดีแท้ จากดีหม่ำเนี่ยครับผม ดีลุงหม่ำ จากออสเตรเลียนี่ครับ ดีแท้ โอ้ สุดยอดเลยดี บ่เค็มครับผม ขมอ่ำหล่ำ ไปครับ ซอยจุ๊ครับ ใส่กับข้าวจั่งซี้ครับผม ไปครับผมนี่ อื้อหือ เมื่อคืนแมงเม่าหลายหลาย มาก็แบบมันยังเก่าครับ ตั้งแต่เริ่มถ่ายอะ ก็แก้วมินเนี่ยนตลอดนะครับ มีช่วงหนึ่งเป็นขวดน้ำมินเนี่ยนครับผม สุดยอด นี่ครับ นี่ใส่จั่งซี้เลย จากขาว ฮ้อน ฮ้อน ไว้สงสัยว่าซอยยับๆ คือหยัง ซอยยับของผมเนี่ย มันคือแซ่บนะครับผม เวลากินแซ่บ ซอยยับๆ เวลาไปเที่ยวก็เห็นว่า อู้ ซอยยับๆ แท้ จั่งซี้จั่งซั้นนะครับผม เป็นคำวลีเด็ดของเจ้าของว่าไง เดี๋ยวจื้อบะ เมื่อถ่ายคลิปดูแล้ว เดี๋ยวค่อยถ่ายผมครับ ผมหาก็จะมาถ่ายล่ะเนาะ มันก็คลิปหยัง กินลาบไก่นะครับ กินลาบไก่ไป บ่ได้ถ่ายคลิปเลย ติดตาม 1,000 คนมันจะเป็นไงเนาะนะครับ ยังบ่ฮอด 500 อยู่ <coughs> ค่อยๆ เฮ็ดไปครับ มา ผมซอยไว้ นี่ นี่ ขี้ริ้วนี่ เห็นบ่ ผ้าขี้ริ้ว พันตับ นี่เบิ่ง ใส่เนื้อพร้อม นี่ เห็นบ่นี่ อันนี้ครับ นี่ นี่ อันนี้ตับ นี่ เห็นบ่ ตับกับเนื้อกับขี้ริ้วพันปั๊บปั๊บ นี่กระเพาะครับ มันจะหยาบจักหน่อย พันจะเป็นสามชั้น แฮมเบอร์เกอร์ ไปครับผม เดี๋ยวจัดก่อน นี่ แจ่วข้นๆ เลย ไปครับผม ตับ เนื้อ กระเพาะ ผ้าขี้ริ้ว จะย่างเข้าปากฮวก ซอยยับๆ ไปครับ ยับ ซอยยับๆ อีกครับ อร่อยครับ กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่ว่ากินเนื้อกินดิบนำเด้อครับผมนะ ผมมาของผม ไปครับ มาอีกครับนี่ พันอีก พันอีก พันคือเก่า ตับ ไป เนื้อนี่ เบิ่งสี เบิ่งสีเนื้อนี่ เห็นบ่ นี่ เบิ่งสีเนื้อจะว่าสดบ่นี่ เบิ่งตับ นี่จะว่าสดบ่นี่ นี่ เห็นบ่ ตับเนื้อสดๆ เลยนี่ ใส่มาจั่งซี้ครับ กระเพาะใส่ไปครับผม พันครับ พัน พัน นี่ จะได้จั่งซี้บัด บัด นี่ได้จั่งซี้ครับ สิเอียงครับ เอียง ได้จั่งซี้มาครับ คุยเข้าไปครับ ไปครับผม ลูกโดด ไปครับ เสียงบ่ดังปานใดหรอก ไปครับ ซดก้อยไปเบิ่ง ว่า สุดยอดครับผม มา มาพันอีกจักหน่อย ปั๊บ ตับ ดับเบิลตับปั๊บ ปึ๊บ นี่ ดับเบิล สามตับใหญ่ๆ เขาจะได้ตับ ตับ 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 ครับผม แจ่วเพี้ย นี่ แจ่วดีขมๆ นะครับ ไปครับ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห ละลายในปาก สุดยอด ละลายในปากครับ ผ้าขี้ริ้วห่อเนื้อ ปั๊บ สามชิ้นเลย ไปครับ พันบัดนี้ โอ้ พันบ่ได้ ผ้าขี้ริ้วบ่พอ หาก็ได้แผ่นใหญ่เท่านี้ ไปครับ เนื้อพันผ้าขี้ริ้ว นี่คุยมัน แจ่วข้นๆ เลยนี่ทุกคน โอ้ย ข้นๆ หนืดๆ ขมๆ อำลำ ไปครับ ซอยยับๆ ไปดีครับ มันขมอำลำนะ ขมอำลำ เรียกว่าขมแซ่บนะครับ บ่ว่าขมบ่แซ่บ ว่าขมแซ่บแซ่บ เบิ่งกันนะ นี่ไหม ผ้าขี้ริ้วสองผืน ตับสองอัน ตับสองแผ่น เผ็ดแล้วแบบ นี่ครับ นี่ พันใส่ครับ นี่ คุยลงไปครับ แจ่วข้นๆ บ่อยากบรรยาย บรรยายเป็นคำพูดบ่ได้ <laughs> ก็ยังว่าล่ะ แจ่วนะครับผม นี่ แจ่วกับ นี่ครับ แจ่วเพี้ยกะ แล้วแต่คนมักคนกินนะครับ ก้อยคือกันครับผม แล้วแต่ตามที่แบบ นี่ครับ ตามรสชาติของคนมักคนกินนะครับ ลิ้นแต่ละคนบ่คือกัน ผมมักจั่งซี้ ผมกินจั่งซี้ครับผม เนาะ นะ เฮ็ดหยังให้เบิ่ง กินผักให้มันหมดซะเนาะ เนื้อครับ แทงไป นี่ เนื้อลอยลำ ไปครับ ผักกับปลาไข่ขาว ไปครับ สุดยอด ว่าต่อไป ผมมาถ่ายคลิปตอนนั้นกินลาบไก่ยังบ่ฮอดสงกรานต์ สงกรานต์เดือน 1 ยังบ่ได้ถ่ายอิหยัง ถ่ายแต่สตอรี่ลงนะครับ ไปครับผม พี่น้อง อิ่มแล้วครับ เอ้า ผมเว้าวาจาใดผิดพลาดไปบ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับผมนะ ภาพบ่ชัดเสียงบ่ชัดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยกลับมา ณ ที่นี้นำเด้อครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม แล้วก็เบิ่งคลิปบักฮวกนำนะ เป็นกำลังใจให้บักฮวก อยากให้บักฮวกกินหยังเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาครับผม กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็ขอโทษอีกเทื่อนึงนะครับ แล้วก็ นี่ มันจะฮอด 500 ละ ขอ 1,000 ติดตามช่องติ๊กต็อกให้แหน่ครับ บักฮวกซอยยับๆ นะครับ กับเพจบักฮวกซอยยับๆ ติดตามนะครับผม เพื่อได้เงินซื้ออิหยังแซ่บๆ ให้พี่ให้น้องกินนะครับผม มื้อนี้บักฮวกซอยยับๆ ลาไปก่อน สวัสดีครับ